เพชรโทสอสังพล เขมรขาวเจอเก็บตะวันเชิญเท้าหนามเจอสุวิทย์เล็กนะพร้อมด้วยคู่พิเศษเต็มรายการ 7 เมษาขามใหญ่ ยกที่หนึ่งบนเวที
ดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับแม่ก็มาใส่กันเลยครับคู่นี้ ไอ้หนูตัวน้อยๆนะครับจอมราชันมนแคน 5,000 บาทนะ3 ยก
แค่ถอยออกแค่ถอยออก
มนแคนวันนี้ไม่ไปร้องเพลงแล้วเขาไม่แรปมาชกมวย
แค่ถอยออกถอยออกถอยออก แค่ถอยออกถอยออกก่อนถอยออกก่อน
งานไอของอ้าย
ถอยออกแค่อย่าไปลุกเข้า
บอกมาโทรมาก็ได้
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปถอยออก
ไอ้ฮักเจ้าเด้อ ยังคอยที่ซอยเดิม มนแคน อดีตรักบักสาวครู ว่ากันไปครับ
ถอยออกแค่ ลุกละถอยออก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 
มนแคนนักมวยไม่เกี่ยวกับนักร้อง
อย่าเข้าไปอย่าผูผามถอยออกถอยออกก่อน
นักมวยนักมวย 5,000 ไปกับ
เข้าใจกัน
3 ยก 3 ยก
ครับ
แค่เลี้ยงเขาเลี้ยงเขา
แคน
หลายเลี้ยงเขาเลี้ยงเขาเลี้ยง
จอมราชัน
อย่าเขาอย่าเขาแค่อย่าเขา เบี้ยออกที่เบี้ยออกมา
เอาละครับไปต่อย
เบี้ยออกมาแค่เบี้ยออกมาเบี้ยออก
ถีบเข้ามา โอ้วันนี้ตัวใหญ่กว่าเล็กน้อย จอมราชัน
เบี้ยออกแค่อย่าเขา
วิ่งเข้าใส่
อย่าเขาอย่าเขา อย่ามาซาอย่ามาซา หนีออกหนีออกแค่หนีออก แค่หนีออกหนีออกหนีออก เบี้ยออกเบี้ยออกอย่าไปหน อย่าไปหนอย่าไปหนอย่าไปหน
3 ยก
อย่าไปหนแค่อย่าไปหน
เอาละครับเริ่ม
แค่อย่าไปหนแค่เดี๋ยวอย่าไปหน
ทหารกลับนะครับ
ครับก่อนค่ะ
อย่าไปหน อย่าไปหนอย่าไปหนอย่าไปหน
สามทหารเสือก็8 เมษา8 เมษา ผู้ใหญ่เด่นในลำน้ำมูล
อย่าไปหนอย่าไปหน
หนึ่งตระการสามทหารเสือที่ อบต.คำใหญ่ดอนมดแดงนะพี่น้องนะ8 เมษาไปดูเพชรนรินทร์กับซุปเปอร์นิก เพชรริมมูลพยัคฆ์พันล้าน พร้อมด้วยคู่มวยดีๆเตรียมรายการละผู้ใหญ่ในผู้ใหญ่ในฝากไว้
อย่าหนอย่าหนอย่าหนนั่น
9 เมษายนก็ที่สิรินธรนะครับผู้ใหญ่เตี้ยพิสุทธิ์คำก้อน
อย่าเบี้ยออกอย่าเขาวงไหน
นี่วันนี้
เบี้ยออก
ทางด้านนพรัตน์ยิมก็มาด้วย
มันก็บ่ไหวเพื่อนละอากาศบ่ไหวเพื่อนละ
ทีมงานผู้ใหญ่เตี้ย แจ้งเอาไว้ว่าวันที่ 9 ที่สิรินธรนะครับ
บ่ไหวเพื่อนจะว่าให้
หน้าที่ว่าการอำเภอสิรินธรนะคะ
เบี้ยออก
ต้องต่อ2,000ใช่ไหม นึกก็ถูก
แล้วก็ฝั่งหนองยาวเดชอุดมครับหนองยาวเดชอุดมนี่ ยอดมวยนะคะสุดยอดมวยจนยมหากุศล
เขาบ่เบี้ยออก
บ้าน สนามโรงเรียนบ้านหนองยาว โพธิ์งามเดชอุดมนะครับพี่น้อง13 เมษา13 เมษา ไปดูวังเสือผู้ใหญ่เสมอน้อยไปดูโอเปกซุปเปอร์นิกนะ ฟ้าสังหารเจอเพชรนิมนต์
เบี้ยออก
วิจารณ์มวยคู่นะครับฝากมาครับ
ครับ
แล้วก็
13 เมษา
ก่อนหน้านั้น 12 ก็มี 2 โซนครับสว่างน้องเสือกับท่าไหนะครับ 11 ก็ผู้ใหญ่แดงปะอาวครับพี่น้องครับ 11 เมษาพบกันที่บ้านปะอาวนะครับ
อย่า
เสียแหล่สอรวมพลังก็5 เมษา5 เมษา หาดสวนสุขเสียแหล่สอรวมพลังไปดูตวนเป๋กับรถบัส แกกำลังหาใบรายการอยู่เสียใหญ่เอ้ย เสือต้องข้ามมีคิวตัว
ใจเย็นใจเย็น
5 เมษา
เข้าเนี่ยเข้าเนี่ย ใช่ขึ้นเข้าขึ้นเข้า
บอกทุกศึกกันไม่ต้องห่วง
อย่าเล่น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 
ใกล้วันถึงวันนี้โพสทุกศึกละไปรายการนั่น
อย่าเล่น
ดูครับ 14 รอนเว 15 ก็ท่านรองใบบ้านโคกนนกลางโคกกลาง
มันเข้ามาได้แล้วมันเข้ามาได้แล้ว
แล้วก็ 16 กลางวันบ้านกุดยาง
เวียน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 ออก
ผู้ใหญ่สมัยน้อยชมพรีปะโบ
เวียนออกแค่ เวียนออกเวียนออกแค่เวียนออกเวียนออกอย่าไปจ้อง
ดูครับมนแคน
ทำอะไรกันแล้วทำอะไรกันแล้ว
วันนี้
สเก็ตดาวรับนวมครับสเก็ตดาวรับนวมด้วยครับ
จอมราชันเดิน ถีบออกมาถีบไว้ก่อน
นี่แหละเทปออกแค่แค่นี้ นั่นละ
ต่อยต่อยต่อยมนแคนใจเย็นให้ต่อยเลย เอาโดนพายุหมัด โดนพายุหมัดของมนแคนมนแคนมนแคน โอ้ ต่อยจนไม่อยากต่อยแล้วมนแคน
นั่น
ไม่รู้ออกไปกี่หมัด
นั่น
โดนบ้างไม่โดนบ้างครับ
โอเคแค่มันไม่อยากมาแค่โอเค เซเว่นนั่น
ขอให้ออกใช่ไหมจะโดนอะไรก็ช่างมัน
มาแค่เปิดอาสูแล้วหลานก็เปิดอาสูแล้ว
พักก่อนครับ
โอเคเลยเปิดอาสูเลยนั่น3-1 10-1 10-1ครับ
ศึกสอรวมพลัง นี่การกุศล บ้านหาดสวนสุขนะพี่น้องนะวารินชำราบเสียแลตาหน่ยตาเปา ทีมงานผู้จัดนะคะ ไปดูเพชรศรีนินเจอเสือทองคำเห็นแล้วใบรายการ มันอยู่นี่ละบอกโย เพชรศรีนินเจอเสือทองคำตวนเบเจอรถบัสวันพิชิตเจอชินจัง
น้ำเงินต่อหาต่อหา
เทพนาคาเจอป่วนอีสานจอห์นวิกเจอวันใหม่
หาครับ
5 เมษา บ้านสวนสุขวารินชำราบเสียแหล่สอรวมพลังฝากมา
หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่องครับหาเรื่อง
มวยกลางเว้นพี่น้องเอ้ยวันที่12หินสูงสิรินธร บ้านหินสูงสิรินธร หนุ่มใหม่เฉินใจฝากมาขึ้นบ้านใหม่
เสียบเดียวเสียบเดียวเสียบเดียว
ทีมงานคนนักแหวงจัดมวยฟรีให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน
เสียบเดียว
กลางวันกลางวันครับเบิงฟรีครับพี่น้องครับ12 เมษา มีทั้งรอบกลางเว้นรอบกลางคืน
แค่นั่นแหละอย่ามั่วอย่ามั่วเด้อแค่เด้อ
กลางคืนนี่สองที่นะกลางคืนนี่อย่าลืม
แค่
โอ้
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว
ไปวังท้องเสือแล้วก็ท่าไหด้วยนะครับ
โอ้สมมาสิไปได้ละอาจารย์เพชรเอ้ยกลางเว้นแล้วก็กลางคืนวันที่6ก็มีมวยอีก แล้วก็วันที่
อย่าแค่
11 แล้วก็มีมวยด้วยเนาะ
มีทุกวันครับ
มีทุกวัน
บอกมัน เยอะมันไปเที่ยวเยอะ
11จอยก็ทางฝั่งเดชอุดม
ไปเที่ยวมันเหลือดอก
แล้วก็
12ก็ท่าไห
แค่จะห้อนอย่าห้อนอย่าห้อน
วัน 11กับที่1วัดปะอาวนะครับอย่าลืม
ถูกต้อง สองโซนสองโซน
ผู้ใหญ่แดง ผู้ใหญ่แดงปะอาวครับอ้าวมาดู
ครับ
แค่จะห้อนอย่าห้อน
ไอ้ตอนนี้
แค่จะห้อนอย่าห้อน
จอมราชันกับมนแคน
แค่จะห้อน หลายจะห้อนอย่าห้อนลูก
มนแคนมนแคน
แค่ตาเนี่ย เวียนออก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 
หลวงพ่อรวยมนแคน
ฮัสนาแล้ว
หอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย
แค่ฮัสนาแล้วแค่ เวียนออกลีลา
มนแคน
ฮัสนาแค่ ฮัสนาเวียนออกเวียนออก เอ้ยแค่ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว ลีลา
มนแคน เจาะยาง
เวียนออกแค่
จอมราชันก็วิ่งใส่เลย
หลานเวียนออกเวียนออกเลยเวียนออก อย่าไปลงกับเขาอย่าไปลงกับเขาอย่า แค่อย่าไปลบ แค่ อย่าไปจ้องของเขา มันย่อแล้วแค่มันย่อแล้ว เขาย่อแล้ว
นะเราก็ต้องชักกลับมายก
แค่เขาย่อแล้วแค่
สุดท้าย
ซาเขาซาเขาซ้ำเนี่ย
เอาลุยลุยอีกชุดลุยอีกชุด เสียงระฆังดังแล้วแจกใจให้กัน
แค่ละโอเค นั่นละนั่นละนั่นละ
เรารจิตจันทราภรณ์
นั่นละจะไปลงพวกเขา
ผู้กองกิติพลปัญญาสายทีเด็ดสายตะโนครับเก้าสุดท้ายอาจารย์เพียรชูไปที่
นั่นละ
นางงาม
นั่นละ
มนแคนศิษย์ผู้ใหญ่สมหมาย
ยินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจกับผู้แพ้นะคะ
จากหมู่15บ้านพอน้อยนะครับ